สวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้เรามาต่อกันในเรื่องของการจะย้ายเสาของ Soundvision สู่ 99 อันนี้ผมทำการย้ายเสาเรียบร้อยแล้ว test เช้านี้ฮะ test ก็โอเคนะครับแนวคิดก็คือ ระบบเสาอากาศนะครับเขาจะเป็น antenna A1 กับ A2 แล้วก็ antenna B1 กับ B2 นะครับ ซึ่งในตัวเครื่องเนี่ยจริงๆการเจาะเสาที่เวลาเราย้ายนะครับ เราน่าจะต้องให้ได้ความห่างระหว่างเสาเนี่ย ให้ได้ตามค่า ความยาวคลื่นนะครับค่า lambda ที่เขาคำนวณมาแล้วนะครับ จึงสมควรที่จะใช้ด้านหลังนะแต่เพจหนึ่งอันนี้ไม่น่าจะให้เกิน4เสานะครับเต็มที่ได้4เสานะครับถ้าเราจะใส่เพิ่มแล้วก็ใส่เพจอีกแผ่น เจาะอีก4เสานะครับแนวคิดนะครับผมลองใช้เสาผสมนะครับเสาผสม อันนี้เป็นเสาที่ติดมามันน่าจะเป็น1/2 lambda อันนี้จะเป็น1/4นะครับ lambda ลอง test นะครับ test ตามทฤษฎีเขาบอกเสาไอเสายาวตัวนี้นะครับมันจะรับในแนวระนาบ ตัวนี้ มันจะรับคลื่นในแนวตั้งนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะใช้ถ้าเราใช้หันเข้าเวทีมันน่าจะได้ผลดีนะครับ น่าจะแก้อาการไมค์ที่มันหลุดมันอะไรได้นะครับวันนี้ test ทั้งสองเสานะครับผม test ทั้งสองเสาละ test ทั้งสองเสาปรากฏว่าในระยะ100 เมตรแล้วกับเจ้าท้ายไมค์ตัวนี้ Soundvision เนี่ยไม่มีหลุดเลย นะครับส่วนเดี๋ยวจะไป test นะครับไป test ในการใช้2เสานะครับโดยใช้ไอ้เจ้าเสายาว ทั้ง4เสานะครับไอ้เสายาวตัวนี้นะครับทั้ง4เสาในหน้างานนะครับ4เสา แนวคิดอยู่นิดนึงนะครับผมว่าไม่ควรจะใช้เจาะเกิน4เสา ต่อเพจที่1แผ่นนึงไม่น่าเกิน4เสานะครับเพราะว่า ถ้าเราจะใช้ ผมมีแนวคิดว่าถ้าเราจะใช้ เพจเดียว ใส่บางท่านอาจจะใส่ถึง8เสาอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะต้องใช้แต่เสาสั้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะได้อยู่นะครับ1/4 lambda นี่น่าจะได้เพราะว่าระยะห่างมันจะได้ตามความยาวของคลื่นนะครับความยาวของคลื่นอย่างตัวนี้นะครับเขาก็ทำมาเพื่อรับ ให้มีความยาวตามเอาความยาวของคลื่นที่คิดคำนวณมาแล้วนะครับมันจะต้องมีความห่างกันอย่างช่องนี้นะครับระหว่างเสาผมจะให้ห่างอยู่เนี่ย1ช่วงเสานะครับ1ช่วงเสานะครับ จะห่างอยู่ประมาณ1ช่วงเสาเป็นแนวคิดนะครับ เดี๋ยว test ใช้งานแล้วว่าถ้ามีปัญหายังไงหรือยังไงก็ว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้ test เบื้องต้นไม่ใช่หน้างานนะครับผ่านนะครับ เพราะเจ้า Soundvision เนี่ยวันนี้ผมก็จะประยุกต์ใช้ต้อง test ดูก่อนนะครับหน้างาน ใช้โดยใช้หนึ่งก็จะใช้ผสมนะครับใช้ผสมสองก็จะใช้ยาวทั้งสองทั้งสี่เสานะครับว่าแบบใดจะตอบโจทย์ได้ดีสุดนะครับ อันนี้แนวคิดนะครับแนวคิดในการ ในการย้ายเสานะครับแนวคิดในการย้ายเสาผมว่าการย้ายมาด้านหลังนี่เหมาะที่สุดนะครับเหมาะที่สุดเพราะส่วนมากระบบเสียงเราจะหันด้านหลังเข้าหาเวทีนะครับหาศิลปินการไว้ด้านหน้านะมันเป็นอีกด้านนึงไม่เหมาะนะครับอย่างตัวนี้มันสามารถชี้ไปตามทิศทางซึ่งเราจะรับสัญญาณเสียงได้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ